นี่นะครับ
สามคน
เข้ามาแล้ว
เล่นเกม
นี่
โอเคแล้วครับ ตอนนี้อยู่กับผมพีเสดอนะครับ โอเค เรามาเล่นเกมไม่รู้กันนะครับ แล้วตัดไปตอนที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ
ตั้ง
Let's go.
ทางเดิม ไอ้ ไปน้ำเด้ง
นี่มันคืออะไร
ไปน้ำมึง โอเคนะครับ
เรื่องเกมอันนั้นปะ
นี่เรามาทางนี้ โอ้ บาคาร่า บาคาร่า ไปทางไหนวะ อ้าย จะตกใจ เฮ้ย เฮ้ย ตาย
เดียวชื่อเดียวอะพี่
ไอ้ กูโดนไล่ กูโดนไล่ กูโดนไล่
เฮ้ย มา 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 มาเว้ย
กูเบิ่งหลังให้อยู่ หลังมันบ่ได้ตามมึง บ่ได้ตามมึง กูเบิ่งหลังให้ กูเบิ่งหลังให้
เฮ้ย มันดักหน้ากู
มันตาม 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 มันตาม
เรียบร้อย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ได้จบไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราแพ้
มักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง แค่นี้นะครับ คลิปต่อไปอาจจะมีอีก
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ